บนโซเชียลแชร์หลายอาการสัญญาณต่อมลูกหมากโต เช่น ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่พุ่ง ปวดเอว ไปจนถึงอวัยวะเพศไม่แข็งตัว ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะครับ อาการเหล่านี้คืออาการของต่อมลูกหมากโตจริงเหรอครับ
อาการต่อมลูกหมากโตก็จะมีปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะบ่อยกลางคืน กั้นปัสสาวะไม่ได้ แล้วก็ปัสสาวะติดขัด อันนี้ที่เจอบ่อยครับ
และที่เขาบอกว่าปัสสาวะมีเลือดปนล่ะครับ
ปัสสาวะมีเลือดปนเนี่ยเป็นข้อจำเป็นที่ต้องมาพบแพทย์ เพราะอาจจะมีโรคอื่นซ่อนอยู่ เช่นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะก็เป็นไปได้ครับ
เมื่อเห็นเลือดปนมากับปัสสาวะอย่านิ่งนอนใจว่าไม่เป็นไรมาก
ปัสสาวะเป็นเลือดนี่มันเป็นสัญญาณของโรคร้ายได้ ต่อมลูกหมากโตก็สามารถทำให้ปัสสาวะเป็นเลือดได้ ทีนี้ถ้าคนสับสนคิดว่าเลือดออกจากต่อมลูกหมากโตแล้วไม่ไปพบแพทย์ ก็อาจจะเสียโอกาสที่จะรักษามะเร็งที่ซ่อนอยู่
เขาบอกว่าอีกหนึ่งสัญญาณของอาการต่อมลูกหมากโตคือปวดบั้นเอวปวดอัณฑะจริงเหรอครับ
ถ้าอาการปวดบั้นเอวหรือปวดอัณฑะเนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นอาการแสดงถึงโรคอื่นๆที่อยู่ในทางเดินปัสสาวะ เช่นที่ไตหรือที่ท่อไตก็เป็นได้ หรือเป็นที่ตัวลูกอัณฑะเองก็เป็นได้ครับ
แล้วเขายังบอกว่าอวัยวะเพศไม่แข็งตัวก็เป็นอาการบ่งบอกว่าต่อมลูกหมากโตจริงเหรอครับ
อาการเหล่านี้ก็ไม่ใช่อาการของต่อมลูกหมากโตครับกลไกของการเกิดการไม่แข็งตัวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวผ่านกับต่อมลูกหมาก แต่ว่าโรคเหล่านี้มักจะเจอพร้อมๆกัน เพราะว่าคนที่เป็นต่อมลูกหมากโต จะเป็นตอนที่อายุถึงระดับหนึ่งแล้ว เช่น 50-60 ปีขึ้นไป ซึ่งคนเหล่านี้มักจะมีปัญหาเรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศคู่กันด้วย คนก็เลยมักจะคิดว่าหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของต่อมลูกหมากโต แต่จริงๆแล้วกลไกมันคนละกลไกกันครับ
แล้วต่อมลูกหมากโตกับต่อมลูกหมากอักเสบนี่เหมือนกันไหมครับ
จริงๆแล้วเป็นคนละโรคกันครับ ต่อมลูกหมากโตกับต่อมลูกหมากอักเสบเป็นคนละโรคกัน ต่อมลูกหมากโตเนี่ยโตตามวัยโตตามอายุ ก็คือขนาดเซลล์ที่มันขยายมากขึ้น แล้วทำให้ปัสสาวะลำบาก ส่วนต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยเจอได้แทบทุกอายุเลย ตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นมา หลักการการเกิดคืออาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือมีการอักเสบในต่อมลูกหมากที่เกิดขึ้นได้เอง และทำให้มีอาการปวดและปัสสาวะลำบาก กลไกการเกิดต่างกันครับคือต่อมลูกหมากอักเสบในหนึ่งมันคือการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอาการเหล่านี้เช่น ปัสสาวะมีกลิ่น ปัสสาวะแสบขัด เจ็บ ปัสสาวะลำบากนั่นก็จะเป็นโซนของต่อมลูกหมากอักเสบ
ต่อมลูกหมากโตนำสู่มะเร็งต่อมลูกหมากไหมครับ
ต่อมลูกหมากโตไม่ได้เป็นต้นเหตุของมะเร็งต่อมลูกหมากครับสองโรคนี้แยกจากกันชัดเจน แต่ว่าหลายๆเคสต่อมลูกหมากโตแล้วอาจจะพบมะเร็งร่วมด้วยได้ เพราะฉะนั้นต่อมลูกหมากโตไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับอาการทางปัสสาวะไม่ค่อยมีครับถ้าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ความเข้าใจผิดที่หลายๆคนจะมาถามเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็คืออาการปัสสาวะขัดหรืออาการปัสสาวะลำบากเนี่ยจะเป็นอาการของมะเร็งต่อมลูกหมากไหมซึ่งจริงๆแล้วอาการเหล่านี้มันเป็นอาการของต่อมลูกหมากโตไม่ใช่อาการของมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมลูกหมากมักจะไม่มีอาการ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มะเร็งต่อมลูกหมากมีอาการแล้วเนี่ยมันมักจะเป็นระยะที่มันสายเกินไปแล้วการรักษาแบบให้หายขาดก็จะทำได้ยากลง
อย่างไรก็ตามหากมีอาการชวนสงสัยควรไปปรึกษาแพทย์
ถ้ามีอาการเหล่านี้เช่นอาการปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หรือว่ากั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือแม้กระทั่งมีปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ยไม่แนะนำให้ไปซื้อยาทานเองครับ อยากจะให้มาพบแพทย์มากกว่า โดยเฉพาะไปพบแพทย์เฉพาะทางน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าครับ
และระวังการหาอะไรจากอินเทอร์เน็ตมากินเพื่อรักษาตัวเองโดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัยให้แน่ชัด
ฝากไว้ 3 ข้อครับ ข้อ 1 อาหารเสริมต่างๆเนี่ยปัจจุบันไม่มีข้อมูลเชื่อได้ว่าช่วยในการรักษาต่อมลูกหมากโต ข้อที่2เนี่ยถ้าคุณไปหาข้อมูลเองแล้วซื้อยามาทานเองคุณจะเสียโอกาสในการวินิจฉัยโรคที่สำคัญก็คือโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วข้อที่3เนี่ยการซื้อยารับประทานเองเนี่ยเสียโอกาสในการที่จะต้องรักษาเมื่อเวลาในความจำเป็น เพราะถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาให้ทันเวลาในช่วงที่มีอาการแล้วเนี่ยสุดท้ายอาการเป็นมากขึ้น ก็อาจจะต้องผ่าตัดเลย โดยไม่มีโอกาสได้ทานยา เวลาต่อมลูกหมากโตโดยธรรมชาติยังไงมันก็จะโตไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับพันธุกรรม สิ่งที่ควรจะทำก็คือไปพบแพทย์ตรวจคัดกรองเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมาก ถ้าคุณไม่มีความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากแล้ว การรักษาด้วยการทานยาก็เป็นวิธีมาตรฐานที่จะช่วยลดอาการ จริงๆไม่มีอาหารอะไรที่ไปช่วยลดต่อมลูกหมากโต
แต่สรุปแล้วเรื่องอาการสัญญาณต่อมลูกหมากโตนี่เป็นยังไงครับ
อาการต่อมลูกหมากโตก็จะมีปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะบ่อยกลางคืน กั้นปัสสาวะไม่ได้ แล้วก็ปัสสาวะติดขัด อันนี้ที่เจอบ่อยครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้ อย่างเช่น ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะบ่อยขึ้น ปัสสาวะตอนกลางคืน หรือแม้แต่กระทั่งปัสสาวะเป็นเลือด จริงๆ ควรจะไปพบแพทย์เฉพาะทาง เพื่อวินิจฉัยให้ถูกต้องก่อนที่จะไปหายารับประทานครับ
วินิจฉัยให้เข้าใจตามข้อเท็จจริง ช่วยลดโอกาสการเข้าใจผิดและรักษาผิดได้นะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สืบให้รู้ ดูให้จริง ไม่ทิ้งคำถาม ก่อนนำออกแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม